รถแบคโฮ Hitachi ex ยี่สิบ ur สภาพดี พร้อมใช้งานทันที รถเก่าญี่ปุ่นแท้ๆ มีใบอินวอยซ์ถูกต้อง ไม่เคยใช้ในไทย เพิ่งเปิดตู้จากญี่ปุ่นใหม่ๆ เครื่องดีเซล สาม สูบแรงดี ปั้มดี ปั้มนิ้ว control สั้น track ยาง มีใบมีดดัน เทียบเท่า พี ซี ยี่สิบ ใช้งานน้อย ผ่านการเก็บงานเรียบร้อยสีเดิมๆ ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เข้ามาดูรถได้ที่ร้าน อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ ต่อรองราคาได้ สำหรับรถคันอื่นๆ และสถานที่ตั้งร้าน กดเข้าไปดูในช่องได้เลย ฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรถญี่ปุ่นราคาถูกใหม่ๆ